จัดการให้ตรงนี้ นะครับและที่มันดีไปยิ่งกว่านั้นอีกนะครับว่าใน trust เนี่ยส่วนใหญ่ก็ไปมีจดหมายเขาเรียก letter of wishes นะฮะจดหมายที่ต้องการว่าจะระบุยังไง นะครับ ลูกคนโตได้กี่เปอร์เซ็นต์ลูกคนที่สองได้กี่เปอร์เซ็นต์ภรรยาได้กี่เปอร์เซ็นต์คุณสามารถกำหนดได้หมดนะครับและ trustee เนี่ยจะเป็นคนกำหนดให้นะครับแล้วบางทีกำหนดถึงอายุได้ด้วย นะครับอายุ 21 รับไปส่วนหนึ่งอายุ 35 อีกส่วนหนึ่งอายุ 45 อีกส่วนหนึ่ง นะครับ หรือแต่แม้แต่บางคนเขาเป็นห่วงที่ว่าแต่งงานสายลูกยังเล็กอยู่เนี่ยนะครับ พวกคนมั่งมีทั้งหลายเนี่ยก็ ส่วนใหญ่ก็ได้ภรรยาสวยอ่ะใช่ไหม เขาเรียกภรรยาถ้วยกองหรือภาษาฝรั่งเขาเรียก trophy wife นะฮะตอนเป็นสาวก็มีคนมาจีบเยอะนะครับ ถ้าสามีตายไปนะก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่แต่งงานใหม่ นะครับถ้าเขาแต่งงานใหม่นะสามีใหม่มีลูกติดมานะครับตอนนี้ในเมืองไทยมีเยอะมากนะฮะเขาเรียก blended family นะครับว่าแต่งงานครั้งที่สองครั้งที่สามนี่เรื่องปกติ นะครับแล้วบางทีทั้งผู้หญิงผู้ชายก็มีนะลูกติดมาด้วย นะครับเพราะฉะนั้นคุณจะแน่ใจได้ไงคุณทิ้งมรดกไว้100 ล้านอย่างเงี้ย นะฮะ ภรรยาแต่งงานใหม่สามีใหม่มีลูกติดมาด้วยสองคน นะครับไอ้ลูกคุณโอกาสจะไปเรียนเมืองนอกเมืองนาก็อาจจะหมดไป นะครับฉะนั้นตรงนี้ไอ้ตัว trust นี่ก็เป็น ทางออกทางหนึ่งนะครับแต่ต้องดูดีๆนะฮะตัวนี้ผมบอกว่ามันมีความละเอียดอ่อนของมัน พอสมควรทีเดียวแล้วตัวนี้ผมเห็นหลายต่อหลายคนเนี่ยนะครับว่ารู้เท่าไม่ถึงการนะครับว่าตกใจไอ้เรื่องภาษีมรดกทั้งที่มันยังไม่ออกนะ <laughs> นี่เป็นการคาดคะเน โดยทั้งสิ้นนะครับรีบเอาเงินออกไป ต่างประเทศนะฮะ และผมบอกในอนาคตอันใกล้ธนาคารแห่งประเทศไทยก็จะนะ เปิดเลยเปิดเสรีเลยนะครับคนไทยอยากเอาเงินออกต่างประเทศเชิญตามสบายเลย นะครับก็ยิ่งเอากันใหญ่เลยนะฮะแล้วเวลาออกไปต่างประเทศเนี่ยนะครับว่าที่ผมกลัวที่สุดนะว่ารู้เท่าไม่ถึงการนะหนีเสือปะจระเข้นะครับในเมืองไทยภาษีมรดก 10% นะครับ ไปที่อเมริกานะไปเป็น non-resident alien นะเกิดตายขึ้นมานะครับโครงสร้างภาษีทำไม่ได้ถูกต้องไอ้ทางโน้นโดนยิ่งหนักขึ้นไปอีกเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องคิดดูดีๆนะครับว่าเวลาออกไปถ้าจะออกเป็นชื่อเดียวนะครับก็อย่างน้อยๆนะฮะต้องเป็นชื่อ สามีและภรรยานะครับหรือไม่หรือสามีและหรือพ่อและลูกนะครับตัวนี้ที่ต้องจัดการออกมาดีๆนะครับ